การอ่านบทร้อยกรองทำนองเสนาะ พระอภัยมณีตอนอุศเรนตีเมืองผลึก จากหนังสืออ่านเพิ่มเติมบทอาขยานภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษา สงสารสุดอุศเรนเมื่อรู้สึก สวงสะทึกแทบจะแยกแตกสลาย พอเห็นองค์พระอภัย ยิ่งให้อายจะใครตายเสียให้พ้น ก็จนใจ ครำพระแสงแสงองค์ที่ทรงเหน็บ เขาก็เก็บเสียเมื่อพบ สลบสลาย ให้อัดอั้นตันตึงตะลึงตะไล พระอภัยคิดดูก็รู้ ทีจึงสุนทรอ่อนหวาน ชาญฉลาดเราเหมือนญาติกันดอกน้อง อย่ามองสี เมื่อแรกเริ่มเดิมก็ได้เป็นไมตรี เจ้ากับพี่เล่าก็รักกันหนักครัน มาขัดข้อง มองมาง เพราะนางหนึ่ง จนได้ถึง รบสู้เป็นคู่ขัน อันวิสัยในพิภพ แม้รบกัน ก็ ไม่มั่นจะใครได้ ชัยชนะ ซึ่งครั้งนี้พี่พาเจ้ามาไว้ หวังจะได้สนทนาวิสา สะ ให้น้องหายคลายเคืองเรื่องธุระ แล้วก็จะรักกันจนวันตาย ทั้งกำปั่นบรรดาโยธาทัพ จะคืนกลับให้ไป เหมือนใจหมาย ทั้งสองข้างอยู่ตามความสบาย เชิญพิปรายโปรดตรัส สัตย์สัญญา